เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นประกาศกระทรวงแรงงานในเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขให้ลดหย่อนการออกเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนกรณีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ โดยในรายละเอียดนะครับในข้อที่ 1 ก็คือให้นายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ได้รับการลดหย่อนการออกเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมงวดเดือนมีนาคม 63 ถึงงวดเดือนพฤษภาคม 63 โดยให้นายจ้างส่งเงินสมทบเป็นอัตราร้อยละ 4 และผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเงินสมทบในอัตราร้อยละ 1 ของค่าจ้างของผู้ประกันตน ข้อ 2 ผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้รับการลดหย่อนการออกเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมประจำงวดเดือนมีนาคมถึงงวดพฤษภาคม 63 โดยให้ส่งเงินสมทบในอัตราเดือนละ 86 บาท ข้อ 3 กรณีที่มีการส่งเงินสมทบเกินกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ตามประกาศนี้ให้นายจ้างหรือผู้ประกันตนตามข้อ 1 หรือข้อ 2 แล้วแต่กรณียื่นคำร้องขอรับเงินในส่วนที่เกินคืนได้ณสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสาขานะครับนี่ก็เป็นประกาศนะครับที่วันนี้เนี่ยหลายๆท่านยังสงสัยนะครับว่าทำไมเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังหักเท่าเดิมนะครับวันนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานได้ประกาศออกมาแล้วนะครับท่านสามารถไปรับเงินคืนที่เราส่งเกินไปได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ